ว่าคอนเทนต์ได้แล้ว
ประตูเขียวนะครับจำไว้นะครับประตูสีเขียวเขียว
โอ้โหเตี๋ยวลายพอยต์เนี่ยกูดอกหญ้า
ก็ว่า
อันนี้
นักแฟนเลย ห้ามทำหน้าหอมเลย ห้ามทำตัวหอมนะ เดินข้ามไปได้เลยนะ
เนี่ยบางกล้องอ่ะ
เออแล้วไปวางจับอันนั้นดิ อืมใช่ไหมไหมหรือมันปั๊บเลย วิถีคนจรครับ
จอนจัด
ก็เดินไงกันวะ
เนี่ย
สบายเลยเนี่ยไม่ทางทั่วไป เบาๆ เดินเที่ยวนะครับ
สั่นเหงาเลย
เดี๋ยวได้แดงไปเงาหูมันอ่ะไฟไม่เหนียวแหลกกันนี่หว่าตอนนี้ต้องหักขึ้นละ
เฮ้ยใกล้ถึงแล้วกันนะ
วันนี้หูนี่กับเจียวขึ้นได้เริ่มแรก
โอเคครับ
ตรงนี้นะ ขาดแล้ว ไม่ต่อเลยพอแค่นี้ จี พี เอส ก็ไม่มี
สาเหตุจีอีทำไม
จะถึง
เราหยอดดอยเนี่ยแบงค์ไหมละ นกอีกเนาะ
เออคือหมาแก่เดินดอยครับ ตัดผมไปก่อนนะ โจ้
เอาไว้เนี่ย
ดอกกล้วยไม้ป่าครับ มากันดูกันว่าเราจะเข็ดไหมครับ แล้วเนี่ยเราจะไปอีกไหมครับ ไปถึงแล้วป่ะโจ้เนี่ยอันเนี้ยของแท้
ไหวไหม
แต่ ทำมาได้ยัง เอานี่ มันต้องขึ้นไปบนยอดนะโจ้
แม่ไป
ตรง
ไปเลย
เชียดดอยผาป้องครับ
ก่อนจะเจอสิ่งที่สวยงาม ก็จะต้องมาเจอด่านสุดท้าย
หุยได้เห็นทะเลหมอกอยู่เด้อโจ้ หมอกว่าควันวะ <laughs> มาหินนี่มันจะสูดลงไปกันนะ ฮึบ โอ้โหโจ้ กล้องมา ดูนะครับสิ่งที่เรา
ไอ้ที่หินสู้ตอนนี้เลยบ้า
เขาเตียวลูกหันมา จำได้ก่อน
แม่
อันนี้อยู่นี่ไปได้นะ
เออ
จนกลับ ขอยิงแน่มือลงไปหาโจ ตะวันขึ้นมีเพรอ
เอาอะปุกแทงนั่น เลือดเขาก็โคตร
กูเนี่ยอีมาเมินละไอ้หนอ เหมือนได้ยินเสียงคนก่อน มันไม่กู้แล้ววะ มันไม่กู้แล้ววะ